สร้างเกมตอบคำถามแบบวงล้อสุ่มสุดสนุกง่ายๆ ใช้เวลาไม่ถึง 3 นาทีครูทุกคนทำได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ และนี่คือ episode ที่ 5 ตอนที่ 5 ของเว็บไซต์ genially.com นะครับ อีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยอดเยี่ยมและเจ๋งจริงๆนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาลองสร้าง quiz อีกสักแบบหนึ่งนะครับ แบบเก๋ๆ แบบเจ๋งๆ แบบตอนต้นคลิปเลย จะมีวิธีการอย่างไร ง่ายแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ด้วยกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อนฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนเด้อ ไปชมกันต่อได้เลยจ้า โอเคครับเราก็จะมาที่เมนู Gamification เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเลือกตรงนี้นะครับเป็น All และตรงนี้เป็นฟรีเท่านั้นนะครับ ตัวกรองของเราเราจะกรองแค่ 2 อันนี้เท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาอีกนะครับ ก็จะเจอกับ Genial View Quiz นะครับ อันนี้เลยกดคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีตัวอย่างหรือ Preview ให้เราดูก่อนด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดไม่อยากดูเราก็จะกดไปที่ use this template นะครับ กดคลิกเลย ก็จะทำการเข้าไปนะครับ เพื่อแก้ไขแล้วก็ปรับแก้เนื้อหาเป็นของตนเอง เดี๋ยวเราไปสร้างพร้อมกันครับ โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาถึงแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราจะทำก็คือการเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ว่า math นะครับ quiz ก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตสร้างเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ลองดูนะครับว่ามีทั้งหมดกี่สไลด์นะครับ ในที่นี้มีทั้งหมด 16 สไลด์ด้วยกันนะครับ เราก็จะเริ่มต้นแก้เนื้อหาตั้งแต่ส่วนแรกเลย อันไหนที่เราไม่ได้ใช้เราก็สามารถลบออกได้นะครับ อย่างเช่นผมจะลบอันนี้ออกนะครับ โอเค ลบออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมจะลองพิมพ์คำว่ากงล้อ คณิตมหาสนุกนะครับสมมุติว่าผมพิมพ์ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ปรับขนาดนะครับโอเค ตรงนี้นะครับก็จะพิมพ์ Teachdent Share ลงไปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เหมือน PowerPoint เลยครับ ง่ายๆเลยนะ เนี่ยนะครับ สามารถขยับปรับเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับ ต่อไปไปที่สไลด์ที่ 2 นะครับ สไลด์ที่ 2 ครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือในส่วนของข้อคำถามตรงนี้นะครับ ในส่วนของข้อคำถามตรงนี้ ที่มีคำว่าดอลลาร์อยู่ตรงนี้นะครับ lorem เนี่ยครับมีคำว่า lorem นะครับ ตรงนี้เราก็แค่เปลี่ยนเป็นเนื้อหาของเรานะครับ ผมจะลองพิมพ์ 100 บวก 100 เท่ากับนะครับ แล้วขยายขึ้นสักนิดหนึ่งสัก 36 หน้ากำลังจะพอดีนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับเหมือนเดิมเลยนะครับ มันจะมี choice หรือตัวเลือกอยู่ทั้งหมด 3 อัน ก็มี right answer คือการใส่คำตอบที่ถูกต้องของเราลงไป wrong answer ก็คือการใส่คำตอบที่ผิดหรือว่าตัวเลือกที่ผิดนะครับ ในที่นี้ผมก็จะใส่ในช่องนี้เป็น 200นะครับ ช่องนี้เป็น 300 ช่องนี้เป็น 500 นะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ เราก็จะไปที่สไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปตรงนี้นะครับ เป็นสไลด์ที่บอกว่าคุณตอบข้อนี้ได้ถูกต้อง แล้วก็จะได้ 25 point ซึ่งนะครับเวลาคุณครูนำไปเล่นเนี่ย คุณครูอาจจะใช้เครื่องมือนะครับ อย่าง Pelia App ในการบันทึกคะแนนก็ได้ หรือจะจดขึ้นบนกระดานดำหรือกระดานไวท์บอร์ดก็ได้ จะบันทึกในเครื่องมืออุปกรณ์ของคุณครูก็ได้ แล้วแต่วิธีการบันทึกของแต่ละท่านอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในข้อต่อไปครับเราก็จะใส่เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้ 100 คะแนนนะครับ ถ้ามองผิวเผินเนี่ยมันเหมือนโปรแกรม Microsoft PowerPoint เลยนะครับ เพียงแต่มันเป็น template ที่สร้างเกม สร้างสื่อการสอนไว้ให้เราแล้ว เราเพียงแค่มาเปลี่ยนเนื้อหาเท่านั้นนะครับ อันนี้สมมุติว่าผมจะลองพิมพ์ 1,000 ลบ 500 อันนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ 700 นะครับ 600 แล้วก็อันนี้เป็น 500 นะครับ
A few moments later.
หลังจากที่เราสร้างครบทุกข้อแล้วนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าทำการใส่เฉลยได้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบดู และถ้าเกิดตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะกด Preview เพื่อทดลองเล่นก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่อยากทดลองเนี่ย ก็กดที่ All Set ได้เลยนะครับ แล้วก็กด All Set อีกครั้งหนึ่งครับ ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับคุณครูสามารถที่จะส่งไปให้นักเรียนเล่นได้ด้วยการกดปุ่มแชร์ แล้วก็ส่งลิงก์ไปนะครับ อาจจะส่งไปในช่องทางต่างๆ อย่างที่เราเคยเรียนรู้กันไปแล้ว หรือจะกดที่คำว่า Present ก็ได้นะครับ กดเลย ดาวน์โหลดนี่ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่าจะสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับแบบพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ผมจะกด Present นะ ก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปทดลองเล่นพร้อมๆกันนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ผมขออนุญาตกด Full Screen นะกงล้อคณิตมหาสนุกนะครับ Teachdent Share โอเค ไปกันเลย ข้อแรกปุ๊บ หมุนเลย ข้อนี้นะครับ 25 point 25 คะแนน โอเคนะครับ เย้ ตอบถูกนะครับ กดหมุนต่อนะ โอเคนะครับข้อนี้100คะแนนนะครับ อันนี้500โอเคขออนุญาตตอบถูกทั้งหมดก็แล้วกันนะครับหมุนต่อเลย ข้อนี้125คะแนนนะครับโอเคข้อนี้75คะแนน ไป ตอบผิดนะครับจริงๆแล้วตอบถูกแหละผมน่าจะใส่เฉลยผิดมากกว่านะครับ โอเคผมน่าจะใส่เฉลยผิดมากกว่า หรือว่าผมกดผิด ตอนนี้ตาเริ่มลายแล้วเดี๋ยวขอดูอีกรอบ500ลบ500เท่ากับ0 <laughs> อยากจะบอกว่าไม่ใช่ใส่เฉลยผิดนะครับกดผิดจ้ากดผิด <laughs> โอเคนะครับขำตัวเองครับนี่เย่ถูกละหมุนต่อเลย โอเคตอนนี้มีคะแนนรวม200คะแนนแล้วอู้ข้อนี้250คะแนน100คูณ50โอเค เย้สุดยอด ไปข้อต่อไป ข้อนี้50คะแนนนะครับ โอเค0เย้นะครับข้อนี้500คะแนน ข้อนี้2เย้ congratulation นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกรางวัลนะครับหรือว่า ของขวัญว่าเราจะเลือกอันไหนมี travel มี pet แล้วก็มี box นะครับผมขอเลือก box นะครับ เย้ นะครับ ซึ่งบล็อกตรงนี้นะครับจะเห็นไหมครับ the empty box หรือว่า the box is empty คือไม่มีอะไรนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถที่จะใส่สิ่งใดลงไปในบล็อกนี้ก็ได้อาจจะเป็นคะแนนพิเศษ เป็นลูกอมแจกเป็นคะแนนในคลาสโดโจเป็น สิ่งต่างๆที่ครูสามารถใช้เพื่อทำการเสริมแรงให้กับนักเรียนได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างเกมวงล้อมหาสนุกในเว็บไซต์ genially.com สร้างง่ายและนำไปใช้ได้จริง ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับแต่ก็อยากเชิญชวนคุณครูทุกท่านให้สร้างและนำไปทดลองนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม1เลยคือเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นี้และใช้เสร็จแล้วก็นำไปใช้งานจริง2คือกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆสัก999 คนนะครับอ๋อมากไปแล้วครับโอเคถ้างั้นขออย่างน้อย1คนก็ได้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับท่านสามารถติดตามเป็นกำลังใจนะครับให้กับ Teachdent Share ได้ง่ายๆด้วยการกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยแล้วก็มาเรียนรู้ร่วมกันเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนของตนเองให้ ใช่ครับดีขึ้น ให้สนุกขึ้นและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในแบบฉบับของตนเองเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่อัปเกรดและดีขึ้น Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับมีของแถมท้ายคลิปครับ สร้างเกมสมสวัสดิ์